สิบแปดบวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ อันนี้ก็เป็นแบบเส้นนะ อันเท่าไหร่แม่
จ่ายมาเลยยี่สิบลูก
ก็เป็นสวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่คุณแม่ขายค่ะ ใครสนใจก็มาซื้อที่ร้านนะคะ สามัคคีซอยสามเนาะ
จ่ายมาก่อนอย่าเพิ่งเจ็ด ไอ้เหี้ย ไหนไอ้นุก พอแล้วจัดนะ นะ
โอ้แม่มันสวยนะ โอ้แม่มันเป็นเส้นน่ะ
สนุกมากไหมลูกสัตว์สนุกมากไหม อ่ะฉีดฉีดหนีกูเลยอ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้ยพุงน่ากลัวมาก โอเคค่ะเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะคะ
เหี้ย แม่ง
อุ๊ย
อย่ามันเข้าอาหารกูอีเหี้ย โอ้ย
สวัสดีปีใหม่ไงแม่
มันเจ็บ สัตว์นี่มันเลอะไหมนี่
โอเคค่ะเพื่อนสวัสดีปีใหม่
ไอ้เหี้ยมันเลอะมันบอกว่ามันเลอะไอ้นุก
สวัสดีปีใหม่ แม่ แม่ แม่โอ้ย
นี่
โอ้ย
บอกให้หยุด ให้หยุด
แม่โหดมากอ่ะ
สัตว์นี่